ฉีดลงไปที่ฐานของไฟ ถ้าไม่ถ้าไม่ที่ฐานแล้วมันมัน มันจะต้องใช้มันกว่าจะดับมันจะนานนะครับแต่ถ้าเราฉีดไปที่ฐานของไฟเนี่ยปื๊ดเดียวสองสามปื๊ดนี่คือดับแน่นอนนะครับ
ช่วยตัวเองก่อนครับขั้นแรกครับ
คือคือนี้ที่เราสอนดับเพลิงเบื้องต้นครับ
ดับเพลิงเบื้องต้นครับเบื้องต้น
คือท่านจะปลอดภัยในขั้นแรกท่านต้องช่วยตัวเองก่อน นะครับ เพราะเพลิงเนี่ยครับหนึ่งถึงสี่นาทีนะครับ ความร้อนขึ้นไปถึงสี่ถึงห้าร้อยองศาเซลเซียส ระหว่างหนึ่งถึงสี่นาทีนะครับ
คือมันคือมันจะเป็น เป็นแค่การไฟมันจะเพิ่งเพิ่งจะลุกนะครับมันจะมันยังไม่ใหญ่โตมากครับแต่ถ้ามันใหญ่แล้วก็ผมต้องเรียกรถดับเพลิงไงครับเรียกพวกผมมาแล้วผมจะมาดับให้ครับ
พี่ครับถ้าไม่ฉีดฐานไฟนี่จะเกิดอะไรขึ้นพี่
มันก็ดับนะครับแต่มันมันอาจจะไม่ดับด้วยเพราะว่าเราจะไม่โดน มันจะฉีดไปที่เปลวไฟนะครับที่ฐานไฟที่เชื้อเพลิงตัวนี้มันก็ยังมีความร้อนมีมีไฟอยู่มันสามารถลุกต่อไปได้
ครับผมเสริมนิดนึงครับว่าฐานของไฟเนี่ยนิดนึงครับ สมมตินี่คือเก้าอี้ เก้าอี้หรือโซฟาที่มันลุกอยู่ ฐานไฟคือตัวของมันเนี่ยนะครับเพราะเพราะว่า เพราะว่าหลายท่านจะตกใจเวลาจะใช้ถังเชื้อเพลิง ทำอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่ไฟจริงยังลุกอยู่
อ่ามันต้องนิดนึงใช่ไหมพี่
ยังไม่ดับ
นะครับมันก็ยังไม่ดับ
ให้เขารู้ไว้ก่อน
ที่ตรงตรงนี้
ตัวฉีดที่เปลวไฟนี่ที่ฐานไฟตรงนี้ที่มันเกิด
และระยะห่างนะครับหนึ่งถึงสองเมตร หนึ่งก็ประมาณเก้าเราเนี่ย ใกล้สุดคือประมาณแค่นี้แต่ท่านถามว่าเข้าไปนี้แล้วตัวเองอันตรายเหรอ ก็อย่าลืมนะว่าเพลิงลุกเบื้องต้น
ครับผมไฟมันยังไม่รุนแรงมาก
นะครับ ยังไม่ร้อนหนักสิบห้าปอนด์นะครับเติมในครั้งละสี่สี่สี่
ฮะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทเติมอย่างเดียวครับไม่ได้ซื้อถังใหม่
ไม่เอาถัง
ถ้าซื้อถังใหม่เลยเก้าร้อยบาท
แอลไม่เอาถัง อีกลับก็ได้เดี๋ยวอีอีอยู่เป็นเพื่อนเธออีกลับก็ได้
เข้าไปยังไงคุ้มนะครับ ซื้อถังใหม่เลยเก้าร้อยบาท ไม่รวมแว็กนะครับ นี่ไม่รวมแว็กนะถ้ารวมแว็กก็ แว็กก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะเจ็ดหรือสิบวะ เจ็ดครับเจ็ดครับเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะขึ้นไปหน่อย นะครับซื้อใหม่ประมาณ พันเศษแต่มาเติมสี่ร้อยห้าสิบท่านคิดดูแล้วกัน นะครับ ครับถ้าเป็นถัง คาร์บอนไดออกไซด์เอาที่เกิดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ปากใหญ่ๆนะครับถ้าซื้อใหม่เลยสิบห้าปอนด์ สองพันสามไม่รวมแว็กเหมือนกันเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมแว็กเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นไปหน่อย แต่ถ้าไปเติม ในนี้ไม่ได้บอกไว้ฮะ นะครับ ถ้าเป็น ถังก็ ไฮโดรเทอรอนเมื่อกี้สีเขียวนะครับสีเขียวถังเมื่อกี้นะน้ำยาเหลวระเหย
ไม่มีอะไรพี่
เออเมื่อกี้ไม่ได้ฉีดให้ดู
เดี๋ยวให้แอล
ยาเหลวระเหยนี่ฉีดออกมามันจะเป็นเอ่อน้ำยาข้นๆมีฟองหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้แอลมารอ
ๆดับได้ เอ พี ซี เลยดับน้ำมันก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้นะครับไฮโดรจอน
รอถังขยะไปนะ
ถ้าใหม่ๆเลยพร้อมถัง สองพันหก สิบห้า ปอนด์ไม่รวมแบ็ค
อีจะกลับไปกับพี่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ
แล้วหนูรอตรงนี้แล้วหนูเอา
เติมในนี้ไม่ได้บอกผมหาไม่เจอ
หนูก็ลากไป
นะครับ
มันไม่เห็นจะหนักตรงไหนหนูก็ลากไปเลย
ครับ
นะอีจะกลับแล้วไม่มีอะไร
มีมีมี
เหม็น
มีมีมีอะไรไหมครับ ถ้าถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่านประธานกับกรรมการชุมชนในถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่เฮ้ยคุณคุณประสิทธิ์และเจ้าหน้าที่เชิญนี้หน่อยวิทยา วิทยาคุณประสิทธิ์คุณวิทยา